ว้าว พวกนี้ดูน่ารักจังเลย พี่จ๋า ทำแพนเค้กให้หนูหน่อยนะ หนูหิวมากๆเลย ทำอาหารเหรอ พี่ไม่รู้วิธีทำนะ แต่ว่าพี่รับมือได้แน่ ดูเหมือนต้องใช้ไข่นะ โอ้ มันเป็นอุบัติเหตุนะ แล้วทำไงต่อ แป้งแล้วก็นมมั้ง ฉันคืออัจฉริยะ ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน ก็เสร็จแล้ว ไม่ บอกแล้วว่าพี่จัดการได้ เทแป้งที่เตา แล้วไปทำแพนเค้กกัน โอ้
Oh, man!
โอ้ย ให้ตายเถอะ โอ้ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ ดูเหมือนน้องสาวกำลังหลับอยู่ หมายความว่าได้เวลาโทรหาคุณย่า คุณย่าช่วยด้วย หนูต้องการกำลังเสริมด่วน สวัสดีค่ะ ดีใจจังที่เจอคุณย่า หนูทำไม่ได้นะถ้าไม่มีคุณย่านะ โอ้ ใครสอนให้ทำแบบนี้ แพนเค้กต้องทำมาจากผักสิ โอ้ กลิ่นหอมเหลือเกิน หลานไม่เข้าใจเลยว่ามันต้องอร่อยแค่ไหน ก่อนอื่นก็มาขูดบวบกัน และก็ใส่ลงไปในแป้ง และมันจะเป็นแพนเค้กที่อร่อยมากๆ และย่าก็มีกระทะติดมาด้วยนะ ย่าพกไว้เสมอเลย ได้เวลาลงมือกันแล้ว โอ้ สวยงาม ดูนี่สิวิเศษไปเลย เสร็จแล้ว และต้องมีโยเกิร์ตด้วย ไม่อร่อยแน่ๆ มันช่างอร่อยเลิศ อย่าไม่เพียงรู้วิธีทำอาหารที่อร่อย แต่ยังดีต่อสุขภาพด้วย เพิ่มท็อปปิ้งผักเขียว สมบูรณ์แบบ ดูจานนี้สิ ค่ะ ขอบคุณคุณย่า แล้วเจอกัน ใช่แล้วค่ะ บ๊ายบาย ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง น้องสาว นี่คือแพนเค้กของเธอ โอ๊ย มันเป็นอะไรที่ไม่น่ากินเลยอะ มาลองกันเถอะ อย่า หนูไม่ชอบมันเลยสักนิด ไม่ รู้อยู่แล้วล่ะ หมายความว่าอย่างไง โอ้ ไม่เอาหน้าขยับไปสิ เดี๋ยวย่าลองเอง โอ้ มันช่างน่าทึ่งไปเลย ต้องเป็นไลค์สิ ฮะ ขอบคุณค่ะคุณย่า งานต่อไปของพี่ก็คือเค้ก อะไรนะ พี่ไม่รู้วิธีทำเค้กด้วยซ้ำ เฮ้ย คิดสิคิดสิ โอ้ รู้แล้ว ฉันจะลองทำเค้กในแบบที่เชฟทำ รับรองว่าอร่อยแน่นอน เอาละเอาละ มีชั้นเค้กอยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นต้องวาดหนวดด้วย สมบูรณ์แบบ ตัดตรงกลางตรงเค้ก และจากนั้นก็บีบครีมเยอะๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อยนะ โอ้ นูเทลล่าสีฟ้า นี่มันวิเศษไปเลย ใส่ลงไปให้เหมือนเป็นไส้ของเค้ก แล้วก็ปิดด้วยอีกชั้นหนึ่ง แต่บางอย่างขาดหายไป ไม่ใช่สิ่งนี้ ไม่ใช่ โอ้ ใช่แล้ว ครีมเบอร์รี่ บีบให้ทั่วขอบๆ ว้าว มันช่างสมบูรณ์แบบ ได้เวลาตกแต่งกันแล้ว เรามีขนมไหมนะ ไม่มี เดี๋ยวก่อนนะ ฮะ ไปตรงนั้นกัน ว้าว โอ้ไม่นะ มีหนูอยู่ อ๋อ แย่ สวัสดีค่ะ ช่วยด้วย ต้องการความช่วยเหลือด่วน นี่คุณลุง คุณลุง สวัสดี เธอมีเงินไหม ฮะ ขอบคุณ ว้าว หนูต้องการ นี่ ใช่แล้ว ขอบคุณค่ะ เจ๋งเลย นี่คือลูกโป่งหมากฝรั่งฮัมบ้าบัมบ้า ดูนี่สิ มันช่างสมบูรณ์แบบสำหรับเค้กของฉัน เป่ามากกว่านี้ ว้าว วิเศษไปเลย ทีนี้ก็ติดก้อนเมฆ แล้วก็ยูนิคอร์นไว้ข้างๆด้วย วิเศษ นี่คือผลงานชิ้นเอกของฉัน ว้าว พี่จ๋า โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ มันคือหมากฝรั่ง สุดยอดไปเลย ดูลูกโป่งนะ ฮะ ทีนี้ได้เวลาลองเค้กกันแล้ว ตัดเค้กเป็นชิ้นๆ ว้าว ไส้น่ากินมาก นี่มันเหลือเชื่อไปเลย
Yummy.
หนูพอใจสุดๆ เย้ สุดยอด อะไรเหรอ
Hey!
ไม่ นี่ไม่ใช่เชฟ พี่เอง พี่สาวของน้องไง หนวดก็แค่วาดนะ เห็นไหม อ๋อ เข้าใจแล้ว เอาล่ะ ในครั้งนี้ ช่วยทำพาสต้าให้หนูหน่อย
Please.
ฮะ ในที่สุดก็มีงานปกติแล้ว การทำพาสต้าเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เราแค่ต้องต้มเส้น และก็ทำซอส ก็5 นาทีพอไหมนะ หรือว่า10 นาทีดี ตอนนี้มาเล่นรอดีกว่า โว้ว สนุกจังเลย ไปทุกที่ โอ้โห กินอะไร ไม่ โอ้ไม่นะ พาสต้าของฉัน ช่วยด้วย ไฟกำลังไหม้แล้ว โอ้ย ให้ตาย มันไหม้หมดเลย ได้แค่โยนทิ้ง โอ้ รู้แล้ว ฉันมีหมากฝรั่งอยู่ อร่อยจัง ดูสิ ลูกโป่ง สุดยอดไปเลย รู้แล้วว่าต้องทำยังไง เอามารวมกัน แล้วก็มาทำเป็นเส้นพาสต้าได้
Oh my.
เรามีอุปกรณ์พิเศษอยู่แล้ว มันใช้ทำเส้นพาสต้าสุดวิเศษได้เลยนะ แค่หมุน แล้วก็มีเส้นออกมา นั่นมันเจ๋งไปเลย และต่อไปก็ ตัดเส้นกัน ตัดลงไปเลย ว้าว ขอบคุณนะเพื่อน โอ้ ดูนี่สิ มีแม่พิมพ์อยู่ข้างหลังด้วยล่ะ เอามาทำของตกแต่งเส้นพาสต้าได้
Oh my.
ว้าว โบน่ารักจังเลย และทีนี้ ก็ถึงเวลาของซอส มันต้องทำมาจากมาร์ชเมลโล่ ใส่ไว้ในหม้อแล้วก็มาละลายด้วยที่เผา งานนี้สนุกมากแต่ต้องระวังด้วยนะ ฉันคิดว่าน้องสาวของฉันต้องชอบมาก มาร์ชเมลโล่ละลายแล้ว ราดลงไปที่เส้นเลย โอ้ และแน่นอนต้องมี sprinkle ด้วย มันทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นเป็น10 เท่า เอาล่ะ ได้เวลาเสิร์ฟแล้ว ว้าว พาสต้าออกมาน่าทึ่งมาก มาลองกันเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันวิเศษไปเลย เอานิ้วไป เอาเดี๋ยวก่อนนะ นี่ ยกนิ้วให้ เย้ขอบคุณนะ พี่ตั้งใจมาก ว้าว ฮะ โอ้ไม่เป็นไร ใช่ เอาล่ะ แบบทดสอบสุดท้ายของพี่ก็คือเครื่องดื่ม หนูหิวน้ำมากๆ ทำได้แน่นอนน้องสาว ก่อนอื่นเราต้องมีแฟนตา เอาไม่ แก้วนี้เล็กเกินไป ต้องการภาชนะที่ใหญ่กว่านี้ นี่ไง ตู้ปลา ปลาน้อย ฉันต้องการตู้ปลาแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ไปว่ายในแก้วแป๊บเดียว สมบูรณ์แบบ เอาล่ะไปกันเลย อ๋อฉันไม่ต้องการน้ำ ฉันแค่อยากทำให้น้องสาวมีความสุข เพราะงั้นก็เทแฟนต้าลงไปในตู้ปลา เสร็จแล้ว อ๋อ หมดแล้วล่ะ และต่อไปเรามาทำปลาดาวกัน เหลือแค่ต้องแช่ให้แข็ง มันต้องเร็วมากแน่นอน จริงๆแล้วมันเท่มาก
Nice.
ใส่ลงไปในน้ำ วิเศษ ว้าว ดูนี่สิ น้ำหวาน เอามาตกแต่งตู้ปลาด้วย อร่อยจัง
Wow.
และก็โรยด้วยสปริงเกิลแน่นอน ทีนี้ก็ถึงเวลาของวิปครีม โอ้ ดีที่สุดเลย ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ใช่แล้ว อย่างที่ฉันชอบพูด
Awesome!
หางนางเงือก และก็นี่ เครื่องดื่มสุดวิเศษ เอาล่ะน้องสาว พี่ทำเสร็จแล้ว ว้าว เป็นน้ำที่เจ๋งมาก แต่ หนูไม่ค่อยชอบรสชาติของมันเลยอะ มันแปลกมากโทษทีนะพี่สาว อะไรนะ ได้ไงอะ